พาลีลูกไปนั่งดีๆเขาจะออกเขาลูกพาลีลูก พาลีลูก นั่งดีๆไปหลังเครื่องนั่งดีๆครับขึ้นครับอุ้ยมาไปลูกไปแล้วรถออกแล้วนั่งดี นั่งลูก ไปแล้ว นั่งลูกพาลีลูกถอยหลัง พาลีลูก ถอยหลัง มาแล้วหันพาลีลูก <laughs> ลอยแล้วหน้ายกแล้วนั่น มาแล้วพาลีมาแล้ว นี่